ได้ไหม น้ำก็ไม่เย็นมากครับ โอเคเลย เขาก็จะมีทุ่นแบบ safe ให้ด้วย โอเคครับ ก็คือระหว่างนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นไปลงเรือกันนะครับ ตอนนี้ก็นั่งรอเวลานะครับ ซื้ออะไรกินก่อน แล้วก็ขับมอไซค์ไป ตอนนี้เวลาของเราก็คือ สิบสี่จุดศูนย์สอง นะนาฬิกา และที่สำคัญก็คือที่กลับมานี้ครับ พอดีอ่านเจอว่า เหมือนเหมือนว่าจะต้องใส่รองเท้าผ้าใบนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจก็เลยพก พกรองเท้าไปด้วย ทั้งรองเท้าแตะแล้วก็ผ้าใบครับ เนาะ เพื่อไปลงเรือกันนะครับ เดี๋ยวเราจะขับรถไปประมาณ สิบห้า นาที ไปดูบรรยากาศก่อนขึ้นเรือกันครับ ไป
เขาก็จะส่งมาว่าเตรียมพร้อมหรือยัง อันนี้คือ voucher ของคุณนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ให้ดู map ตรงนี้ ที่เราจะไปขึ้นที่ท่าเรือ
อือฮึ เส้นทาง
อ่า ที่นี่
ใช้เวลาเดินทาง สิบหก นาที เก้าจุดสอง กิโลเมตรครับ เดี๋ยวตรงไป เอาเลี้ยวขวาตรงนี้ อืม thank you
Yo.
โอเค
โอเค
Hyundai.
อ่ามาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาขึ้นเรือตรงนี้ เดี๋ยวจอดรถก่อน น่าจะที่มันเดินออกนี่มั้ง
วางรองเท้าแตะก็ไม่เป็นไรนะใช้ใส่
ไม่เป็นไรครับนี่นี่ได้ นี่อันนี้ก็น่าจะมาลงเหมือนกัน
Take water or something? No.
Yeah, you you take water, uh, you buy it, you go to the restaurant, huh?
Oh, I can buy water and some food
Uh-huh.
inside.
Yes, okay.
Okay, thank you.
Yeah, welcome.
เราสามารถเอาขนมกับน้ำมาได้ เราจะได้ถ่ายรูปท่านอยู่ห้องเรือออกบ่ายสามครึ่งท่านอยู่แล้ว ก็ไม่เห็นมีใครใส่รองเท้าผ้าใบ
ตอนนี้เรามาถึงท่าเรือแล้วครับทุกคน เมื่อกี้แอบหลงนิดนึงนะครับ
И меня вьетнамцы напугали, короче.
ถอดรองเท้านะครับถอดรองเท้าขึ้นเรือ โอเคอันนี้เป็นเรือของเราครับทุกคนแต่ไม่รู้นะว่าเขาจะพาเราไปที่ไหนนะครับแต่ผมถอดรองเท้าไปแล้วนะ มีดีเจด้วยนะฮะเป็นดีเจ แน่ใจนะว่าไม่ไม่เมาเรือ
เราจะไปเกาะนู้น แล้วก็จะไปลงเล่นน้ำว่ายน้ำ snorkeling หรือว่าใครจะเป็นแบบ
อ่ะฮะ
อ่าเขาจะไปปล่อยให้เราตอนตรงนู้นอ่า
ว่ายน้ำเป็นหรือเปล่า
ไม่เป็นค่ะ
<laughs> กลัวไหมถามจริง
กลัวสิแต่ว่ามันปลอดภัย กลัว ถึงมันเป็นปกติไงแต่เรากลัวเข้าใจ เราจะไปเกาะนู้นนะทุกคนไม่รู้ใช้เวลาเท่าไหร่อ่ะ แต่เราจะใช้เวลากับทริปเรือยอชต์เนี้ยประมาณหกชั่วโมง เต็มๆเลยจนเสร็จสามทุ่ม
ยาวเลย
ยาว
ชนแก้ว
ยังไม่เอาเบียร์
น้ำเค็มไหม
เห็นไหม บอกไอ้นั่นชิวอ่ะบอกไอ้น่ะ ไอ้ไอ้นั่นชิวมากเลย
ตอนนี้เรามาถึงที่หาดแล้วนะครับ เราขึ้นเรือมาประมาณ สามสิบ นาทีครับ ตอนนี้เรามาถึงที่น้ำนิ่งมาก เมื่อกี้คือแบบระหว่างทางครับแบบคลื่นอาจจะแรงนิดนึงครับ พอมาถึงแบบ ยืนได้สบายเลยทุกคน อันนี้เขาก็กำลังปิ้งบาร์บีคิวให้เรา เราอยู่ชั้นสองของเรือครับ ชั้นบนที่เขาโดดเล่นน้ำกันนะครับ ชั้นนี้ก็สามารถโดดได้ ฝั่งนี้เลยครับ นี่ มีชูชีพให้ด้วยครับ พอมาถึงเนี่ยสามารถ สามารถเปลี่ยนชุดว่ายน้ำได้เลย เอาโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดไปเล่นน้ำกันครับ ตอนนี้ตอนนี้ทุกคนคือพร้อมลงน้ำหมดแล้วครับทุกคน
ดูดิ ไปนู่นกันหมดละ
นะครับ ใส่ safety เรียบร้อย น้ำก็ไม่เย็นมากครับ โอเคเลย นะครับ แต่ว่าเขาก็จะมีทุ่นแบบ safe ให้ด้วย มีเรือให้เล่นนะครับ ดีเจก็ยังแบบยาวๆเลย มีผ้าขนหนูให้ด้วยนะทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราใกล้จะกลับถึงฝั่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเทียบท่าแล้วก็ จบสำหรับ การ ล่องเรือวันนี้นะครับ
Так, найди тапки, называется вместе.
ง่ายเดี๋ยวปรับปรับก่อน มีห้องห้องครัวข้างล่างทุกคน ไม่ใช่ในห้องครัว ที่เขาทำกับข้าวทำอาหาร
โอ้ เหรอคะ อ๋อเรือของเราเก็บแล้ว อันนี้เป็นอีกแบบหนึ่ง
บายบาย